สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่แปดเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบห้านะครับ เราไปติดตามข่าวในประเทศลาวกันต่อนะครับเนื่องจากกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่บุกเข้าโจมตีฐานทหารลาวที่ตั้งอยู่ดอยผาหม่นนะครับมีอยู่สี่ฐานด้วยกันพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศลาวก็ยังไม่ทราบข่าวแน่ชัดว่าเป็นกลุ่มฝ่ายไหนที่บุกเข้าโจมตีนะครับเนื่องจากทาง เนื่องจากทางราชการลาวหรือทหารลาว ยังไม่ออกมาแถลงข่าวให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบกันให้แน่ชัดนะครับมีแต่เพจดังๆหรือรายสื่อข่าวออกมาว่าเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดหรือเป็นกลุ่มม้งอะไรต่างๆออกมาวิจารณ์กันอย่างหนักนะครับทหารลาวก็ยังไม่ออกมาบอกให้แน่ชัดนะครับมีแต่พี่น้องชาวบ้านที่ถ่ายรูปว่าทหารลาวได้จับกลุ่มกองกำลังไม่ทราบฝ่ายประมาณสี่คนนะครับแต่ที่ทหารลาวจับมาได้นั้น อาจจะเป็นพี่น้องชาวบ้านไปหาของป่าอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ถ้าเป็นกองกำลังก็อาจจะแต่งตัวเรียบร้อยใส่ชุดหุ้มก่อหรือใส่รองเท้าให้แนบชิดนะครับเห็นรูปภาพนี้ที่พี่น้องชาวบ้านถ่ายมาได้ก็เหมือนพี่น้องชาวบ้านไปหาของป่านะครับเหมือนไม่ใช่ทหารที่บุกเข้าโจมตีถ้าเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายต้องมีกันเยอะไม่ต่ำกว่า สี่ห้าสิบ นายนะครับ ถึงจะเข้ายึดฐานได้นะครับเนื่องจากทหารลาวก็มีทั้งสี่ฐานที่อยู่เนินดอยแต่ถูกกองกำลังไม่ทราบฝ่ายไม่กี่คนบุกเข้ายึดได้นะครับพี่น้องประชาชนเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดหรือเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่บุกเข้าโจมตีเนื่องจากทหารลาวยังไม่ออกมาแถลงข่าวให้แน่ชัดว่าเป็นกลุ่มฝ่ายไหนที่บุกเข้ายึดฐานทหารลาวที่ตั้งอยู่เนินดอยผาหม่นนะครับมีแต่สื่อออนไลน์ที่วิจารณ์กันไปมาหลายกลุ่มหลายฝ่ายนะครับตอนนี้ทหารลาวก็ยังไม่ได้ออกมาเผยแพร่ที่แท้จริงว่าเป็นกลุ่มฝ่ายไหนที่บุกเข้ายึดฐานทหารลาวได้นะครับ ถ้าไม่เป็นกองกำลังที่ใหญ่ก็อาจจะไม่ยึดฐานได้นะครับ แล้วมีข่าวออกมาว่ากลุ่มไม่ทราบฝ่ายแบ่งกันเป็นสามกลุ่มกลุ่มละห้าหกคนหรือสิบคนแล้วเข้ายึดฐานทหารลาวได้มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ถ้ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายมีกันแค่ยี่สิบนายแล้วบุกเข้ายึดฐานทหารลาวได้ ทหารลาวก็อาจจะเสียหน้านะครับ นี่ก็ยังไม่ออกมาแถลงข่าวให้แน่ชัดว่าเป็นกลุ่มฝ่ายไหนนะครับ มีแต่เพจดังๆที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้อง